งั้นพาทั้งสองท่านพาคุณผู้ชมไปหาจับสัตว์กันดีกว่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าจับแล้วมันสร้างรายได้ด้วย
เอาเหรอ
เหรอ
กินได้ด้วย
อืม
ผิดกฎหมายไหมเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดมันเป็นสัตว์ป่าอยู่ในทุ่งในนานี่แหละคุณผู้ชมแต่ว่าเขานิยมจับมาทำเมนูอาหารแล้วก็ขายดิบขายดีชาวบ้านบางคนนะขายได้เนี่ยเป็นพันๆบาทต่อวันเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ไปช่วยกันค่ะจับสัตว์นี้นั่นก็คือแมงดาโคกหรือแมงแคงนั่นเอง
อืม
เรียกว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะที่ชาวบ้านในอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเฮานี่แหละ
ค่ะ
ครับ
กำลังแห่แหนกันไปออกหาแมงดาโคกนะคะซึ่งลักษณะของแมงดาโคกเนี่ยคล้ายๆกับแมงดานาแหละแต่ตัวมันจะเล็กกว่ามาก
โอ้
ขนาดเนี่ยประมาณใกล้ๆเคียงกับผึ้งอะค่ะแต่ว่าโตกว่าเล็กน้อย
ต้องแทงแบบนี้เหรอขึ้นไปสอยๆแบบนี้ใช่ไหม
มันมีวิธีการของเขานะคะซึ่งเขาเนี่ยนิยมมาประกอบอาหารหลากหลายเมนูสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือกลิ่นหอมฉุนของมันนั่นเองนี่ไงหน้าตาแบบนี้
นี่ไงคุณนี่
ครับ
นะคะมันก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้หัวไร่ปลายนาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็อาศัยอยู่ตามต้นไม้ที่สลัดใบออกแล้วก็เพิ่งจะแตกยอดอ่อนใหม่นี่เป็นช่วงที่มันแบบมาเกาะอยู่รวมกันนะคะบางทีมองดูไกลๆเนี่ยเหมือนรวงผึ้งเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แบบมันจะยุบยับยุบยับเป็นแบบเหมือนรังผึ้งเลยอะ
อ๋อนี่คือ อ๋อ
ค่ะ
แบบนี้นะคะชาวบ้านเขาก็จะแห่แหนกันมาหาแมงดานานะคะแมงดาโคกเนี่ยนะคะซึ่งหากันแบบเป็นกอบเป็นกำเลย
มองไกลๆนึกว่าไปแหย่รังมดแดง
ไม่ใช่เนาะ
คล้ายๆกันเพราะแหย่ขึ้นที่สูงเหมือนกันนะ
วิธีการเหมือนกัน
ครับ
นางสาวกาญจนาพลจังหรีดค่ะชาวบ้านบ้านลำเพียกตำบลลำเพียกอำเภอครบุรีบอกว่าแต่ละวันเนี่ยหาได้หลายกิโลนะบางคนเกือบ10กิโลเอาไปขายกิโลกรัมละ170
ค่ะ
บาท
ครับ
ขายได้เท่าไหร่ก็เอาเงินไปเนี่ยโอ้แต่ก็ยังมีแบ่งไปประกอบอาหารได้ด้วยนะ
โอ้ ค่ะ
อืม
หรือแมงดาโคกใช่ไหม
ใช่เริ่มแมงดาโคก
เขาไปทำอะไรครับเนี่ย
ไป ทอดกินก็ได้ค่ะตำน้ำพริกก็ได้
น้ำพริกมันมีกลิ่นไงครับเหมือนแมงดาไหม
ก็คล้ายๆแมงดาค่ะ
มีกลิ่นหอมเหมือนของแมงดา
ใช่
พอได้มาแบบนี้ทำยังไงล่ะเอาไปล้างก่อนจ้าเนี่ยเปิดน้ำล้างซาวให้ฝุ่นให้อะไรต่างๆเนี่ยมันออกไปสะอาดสะอ้านเสร็จแล้วก็จากน้ำเนี่ยเอาลงกระทะจ้า
ยังไง นี่ วาย
ทอดเลย
โอ้โฮนี่เป็นๆเลยนะ
ทอดแล้วก็ผัด พริกกระเทียมหัวหอม
โอ้โฮ
คั่วไป
พวกเครื่องทำน้ำพริกอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาลงไปนะคุณนะพอได้แล้วคือตัวแมงแคงเนี่ยสุก
อืม
ค่ะ
แล้วน้ำพริกก็สุกแล้วดีแล้วหอมแล้วก็มาตำโขลกรวมกัน
ครับ
จะกลายเป็นน้ำพริกแมงดาโคก
อ๋อมันก็จะป่นๆหน่อยใช่ไหมพอมา
น้ำพริกแมงดา
ใช่
โขลก
ป่นๆ
มันก็จะได้เนี่ย
อ๋อนี่ๆๆ
โอ้ก็น่าจะหอม
แบบนี้
โปรตีนมีพริก
นะคุณนะคั่วพริกคั่วกระเทียม
ออกมาอย่างนี้คุณคะ
อ๋อนี่หน้าตาสุดท้ายจะเป็นแบบนี้
อุ้ยแซ่บ
ก็คือคล้ายๆน้ำพริกแมงดาแต่ว่าเป็นแมงดา
ใช่
อ๋อ
โคกที่คนละสายพันธุ์กันเพราะว่าดิฉัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สังเกตดูนะ ตัวมันจะเล็กกว่าแมงดา
จะเล็กกว่า
อืม
แมงดาปกติจะตัวใหญ่หน่อย
ตัวใหญ่อยู่นะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า
ประมาณแบบ2 นิ้วอะ
เนี่ยแมงดาโคกจะตัวนิดนึงเนาะที่
เออ
ใหญ่กว่าผึ้งนิดเดียว
ไต่อยู่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แต่เห็นพอทำออกมาหน้าตาของอาหารเขากลายเป็นน้ำพริกแล้วเนี่ยนะเฮ้ยมันดูน่ากินนะ
น่ากินอ่ะ ใช่
ค่ะ
ทำเป็นเล่นไปเออ
กินกับผักสดก็ได้ผักลวกก็ได้
เนาะจิ้ม
ครับ
เอาข้าวเหนียวจ้ำ
ข้าวเหนียวเนาะ
อืม
อร่อยอร่อยนะ
โอ้ยหิวอ่ะคุณ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> หิวเนาะเราดูอย่างนี้เรายังหิวเลยคุณผู้ชมจะไม่หิวได้ยังไงอ่ะ
ใช่ นั่นน่ะสินะ